มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏ อยู่ในสุตโสมชาดกความว่า บุคคลใดมีความเสพคุ้น มัวรักษาของรักอยู่ว่า นี่เป็นที่รักของเรา แล้วทำตนให้เหินห่างจากความดี มัวเสพของรักทั้งหลายอยู่ เหมือนนักเลงดื่มสุรา ที่เจือด้วยยาพิษ บุคคลนั้นจะได้ทุกข์ในเบื้องหน้า เพราะความประพฤติชั่วนั้นเป็นเหตุ ความเสพคุ้น หมายถึงอุปนิสัย ที่เคยปฏิบัติติดต่อกันมา ข้ามภพข้ามชาติ จนกลายเป็นนิสัยที่ฝังแน่นอยู่ในใจ พอติดแน่นมากเข้า ก็กลายเป็นขันธสันดาน ที่ยาก ต่อการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากมีความสืบต่อแห่งจิต คือกระแสจิตที่เกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ในระหว่างนั้น ก็มีการกระทำทั้งดีและชั่ว สืบต่อเนื่องกันมายาวนาน พูดง่ายๆก็คือ การกระทำซ้ำๆจะเป็นอุปนิสัยที่ติดตัวมาจากภพในอดีตนั่นเอง การจะเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของแต่ละคน ไม่ใช่ทำกันได้ง่ายๆถ้าเป็นอุปนิสัยฝ่ายดีก็โชคดีไป มีแต่หมั่นสั่งสม ให้เจริญงอกงามไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ถ้าเป็นอุปนิสัยที่ไม่ดี หากต้องการแก้ไข จะต้องอาศัยพลังใจที่มุ่งมั่น กล้าหักดิบตัดใจ เอาชีวิตเป็นเดิมพัน มันถึงจะแก้ได้ เหมือนการหักดิบตัดใจ ไม่กินเนื้อมนุษย์ของจอมโจรโปริสาท ที่หลวงพ่อได้นำมาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังติดต่อกันมาหลายวันแล้วนะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อเล่าถึงว่า พระเจ้าสุตโสม ทรงขอพรจากโปริสาทได้แล้ว3 ข้อ ต่อมาก็เป็นพรข้อสุดท้าย เป็นพรที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมอันชั่วช้า ของโปริสาท อย่างเด็ดขาด พระโพธิสัตว์ทรงขอพรข้อสุดท้ายว่า รัฐมณฑลของพระองค์เป็นช่อง ไม่เป็นปึกแผ่น เพราะนรชนจำนวนมาก หวาดกลัวต่อความตาย จึงได้พากันหลบหนีหาที่ซ่อนเร้น ขอให้พระองค์จงงดเว้น เนื้อมนุษย์เสียเถิด นี้เป็นพรข้อที่สี่ ที่เราปรารถนา โจรโปริสาทฟังแล้ว ก็ถึงกับอึ้งไปชั่วขณะ เพราะนึกไม่ถึง พระเจ้าสุตโสม จะขอในสิ่งที่ตัวเองให้ไม่ได้ จึงปรบมือหัวเราะ ทูลว่า พระสหายสุตโสม พระพรข้อนี้ เท่ากับชีวิตของข้าพเจ้าเชียวนะ ข้าพเจ้าจะถวายพรนี้แด่พระองค์ได้อย่างไร ถ้าพระองค์ใคร่จะรับก็จงรับพรอย่างอื่นเถิด เพราะนั่นเป็นอาหารอันโปรดปรานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายอมสละราชบัลลังก์เข้าป่า ก็เพราะเนื้อมนุษย์ แล้วจะให้งดอาหารชนิดนี้ได้อย่างไร ขอพระองค์จงเลือกพรข้ออื่นเถิด พระโพธิสัตว์ ตระหนักดีว่าการขอรับพรข้อสุดท้ายนี้ เป็นเหมือนพิพากษา ประหารชีวิตโปริสาท เพราะโปริสาทบอกเสมอว่า ถ้าไม่ได้กินเนื้อมนุษย์ ก็ขอยอมตาย การที่ยอมสละราชบัลลังก์ ก็เพื่อให้ได้กินเนื้อมนุษย์นี่แหละ ซึ่งลูกๆที่ติดตามรับฟังมาโดยตลอด คงยังจำเรื่องที่กาลหัตถี เสนาบดี พยายามพูดเกลี้ยกล่อม สรรหา เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีต มาเล่าให้โจรบริษัทได้เกิดจิตสำนึก แต่คำแนะนำหรือเหตุผล ของเสนาบดี ก็ไม่เกิดผลดีแต่อย่างไร เพราะฉะนั้น การที่พระโพธิสัตว์ ขอพรข้อนี้ จึงเป็นสิ่งที่จอมโจรบริษัท ให้ไม่ได้เช่นกัน แต่พระโพธิสัตว์ เป็นผู้มีปัญญามาก การที่พระองค์ยอมให้ จอมโจรโปริสาท จับมาได้อย่างง่ายๆ โดยไม่ใช้กำลังเข้าต่อสู้ ทำร้ายกันเลยนั้นน่ะ ก็เพื่อการนี้แหละ คือ พระสงฆ์จะใช้ปัญญาญาณ สอนให้โจรโปริสาท ได้เห็นโทษของการกินเนื้อมนุษย์ และเลิกกินเนื้อมนุษย์ อย่างเด็ดขาด จึงตรัสว่า ท่านกล่าวว่าไม่อาจเลิกกินเนื้อได้ เพราะเนื้อเป็นของรักอย่างยิ่ง โปริสาทสหายรัก ผู้ใดทำบาปเพราะเหตุของรัก ผู้นี้เป็นอันธพาล คนเช่นท่านน่ะ มัวคิดอยู่ว่า สิ่งนี้เป็นที่รักของเรา จึงทำให้เหินห่างจากความดี จะไม่ได้ประสบสิ่งที่รักทั้งหลาย ตนแลประเสริฐที่สุด ประเสริฐอย่างยอดเยี่ยมทีเดียว เพราะบุคคลผู้ฝึกตนดีแล้ว ภายหลังจะได้สิ่งที่รักทั้งหลาย โจรโปริสาท ได้ฟังเหตุผลที่ยากต่อการโต้แย้งเช่นนั้น ก็เกิดอาการหวาดหวั่น มือไม้สั่นเทาไปหมด เหมือนคนที่ไร้เรี่ยวแรง คิดลำพึงว่า เราไม่อาจให้ท่านสุตโสม เลิกขอพรข้อนี้เสียแล้ว แต่การจะให้เลิกกินเนื้อมนุษย์เราก็ทำไม่ได้ ถ้าไม่ได้กินคงต้องตายแน่ ทำอย่างไรหนอ ถึงจะให้ท้าวเธอตรัสขอพรอย่างอื่น หากเราถวายพรตามที่ขอนี้ เราจะมีชีวิตอยู่อย่างไร ครั้นคิดถึงคำสัตย์ ที่ได้ลั่นวาจาเอาไว้ก็ร้องไห้ พร้อมก็อ้อนวอนพระโพธิสัตว์ ให้ขอรับพรอย่างอื่นว่า ท่านสุตโสม เนื้อมนุษย์เป็นอาหารโปรดของหม่อมฉัน ขอพระองค์โปรดเห็นความจำเป็นของหม่อมฉันด้วยเถิด หม่อมฉันไม่อาจเลิกกินเนื้อมนุษย์ได้จริงๆขอพระองค์จงเลือกพรอย่างอื่นเถิด แต่ด้วยความเมตตาปรารถนาดี พระโพธิสัตว์ก็ยังยืนกราน ที่จะขอพรข้อนี้ จึงกล่าวสอนธรรมต่อไปว่า คนใดมัวรักษาของรักอยู่ ว่านี่เป็นที่รักของเรา ทำตนให้เหินห่างจากความดี เสพของรักทั้งหลายอยู่ เหมือนนักเลงดื่มสุราที่เจือด้วยยาพิษ คนนั้นจะได้ทุกข์ในเบื้องหน้า เพราะความประพฤติชั่วนั้นเป็นเหตุ ส่วนบุคคลใดมีความสำนึกผิด ยอมละของรักได้ เสพอริยธรรม แม้จะต้องฝืนใจ เหมือนคนไข้ดื่มโอสถที่มีรสขม เหมือนคนปวดฟัน ยอมอดทนให้ทันตแพทย์ถอนฟันให้ บุคคลนั้นจะได้สุขในเบื้องหน้า เพราะความประพฤติธรรมนั้นเป็นเหตุ โจรโปริสาทฟังแล้ว ก็ยังรับไม่ได้ ไม่กล้าถวายพรข้อนี้อยู่ดี เอาแต่คร่ำครวญ รำพึงรำพันว่า หม่อมฉันละทิ้งพระชนกพระชนนี ทิ้งความสะดวกสบายเข้ามาอยู่ในป่า ก็เพราะเนื้อมนุษย์เป็นเหตุ หม่อมฉันจะถวายพระพรนั้นแก่พระองค์ได้อย่างไร ดูนะจ๊ะ ในเบื้องต้น พระบริษัทดูเหมือนเป็นฝ่ายเสียเปรียบ คือแทนที่จะเป็นผู้อ้อนวอนขอชีวิต การกลับเป็นว่า จอมโจรโปริสาท ต้องอ้อนวอนขอร้องเสียเอง อย่างไรก็ตาม พระบริษัทก็ไม่ยอมลดละ ที่จะให้โพธิสัตว์หักดิบตัดใจ เพื่อจะได้มีชีวิตใหม่ที่ไม่ผิดพลาดอีกต่อไป ทรงนึกถึงปัญญาบารมีที่เคยสั่งสมมาทั้งหมด แล้วกล่าวสอนโพธิสัตว์ ด้วยความเมตตาว่า บัณฑิตทั้งหลาย ไม่กล่าววาจาเป็นสอง สัตบุรุษทั้งหลาย มีปฏิญาณเป็นสัตย์ ท่านเพิ่งให้คำปฏิญาณกับเราว่า พระสหายจงรับพร ท่านได้พูดยืนยันเอาไว้อย่างหนักแน่น แต่บัดนี้ท่านกลับกลอก ไม่ยอมให้พรตามที่เราขอ ท่านจะยอมเป็นอสัตบุรุษที่เลวทรามตลอดไปอย่างนั้นหรือ บริษัท ฟังถ้อยคำที่เสียดแทงใจดำอย่างนั้น ก็ยิ่งร้องไห้ คร่ำครวญหนักขึ้นไปอีก ได้กล่าวด้วยความรันทดใจว่า หม่อมฉันก็ถึงบาปทุจริต มีความเศร้าหมองมาก หาบุญไม่ได้ เป็นผู้เสื่อมยศเสื่อมเกียรติ ก็เพราะเนื้อมนุษย์นี่แหละเป็นเหตุ และจะให้หม่อมฉันถวายพระพรนี้ แด่พระองค์ได้อย่างไร เราจะเห็นว่า พระโพธิสัตว์ของเรานั้น ทรงยึดมั่นในความสัตย์ เป็นนิสัยติดตัวข้ามภพข้ามชาติ ท่านมีใจประเสริฐ นอกจากสอนตนเองได้แล้ว ยังสอนผู้อื่นได้อีกด้วย ท่านยอมตาย แต่ไม่ยอมทิ้งคุณธรรมความดี แต่ตอนนี้เหตุการณ์กลับกัน โจรโปริสาท กลับรักตัวกลัวตาย หมายถึงว่า ถ้าตนไม่ได้กินเนื้อมนุษย์ก็คงจะต้องตาย คนที่ไม่หนักแน่นในความสัตย์ จึงมักกลัวตายเป็นธรรมดา นี่ก็เป็นมุมมองที่น่าศึกษาเอาไว้ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักเห็นแก่ตัว จึงกลัวตาย ได้ทอดทิ้งความสัตย์ ส่วนคนมีสัจจะจะไม่หวั่นไหวต่อมรณภัย อีกทั้งมั่นใจต่อปรโลกอีกด้วย ส่วนว่า พระเจ้าสุตโสม จะใช้ดวงปัญญาเอาชนะใจของโจรโปริสาทได้ อย่างไรนั้น ก็ให้มาติดตามรับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ ให้ลูกทุกคน ยึดมั่นในความสัตย์ พูดอย่างไรก็ให้ทำอย่างนั้น ทำอย่างไรก็ต้องพูดอย่างนั้น แล้วตั้งใจปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในกันทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์